ขอเชิญร่วมบุญมหากุศล ณ วัดอรุณราชวราราม คณะเจ็ดกรุงเทพมหานคร สักการะพระบรมสารีริกธาตุสองแผ่นดิน จากประเทศศรีลังกาและประเทศไทย ในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้ร่วมบุญจะได้รับหลวงปู่ทวดกลับไปบูชา
ชาวไทยทุกคนต่างมีกุศลจิตในการที่จะ ทำอะไรก็ได้ที่จะเป็นการตอบแทนพ่อของแผ่นดิน ก็ทางวัดอรุณก็มีโอกาสที่จะทำ โครงการศูนย์การศึกษาและปฏิบัติธรรมนี้เพื่อที่จะ ถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวต่อไปขอเจริญพร
ซึ่งในงานนี้ก็ทางชมรมได้อัญเชิญพระบรมเสธาตุและพระอนาธาตุพร้อมด้วยอธิธาตุพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ไว้ณที่นี้ที่เราได้อัญเชิญอธิธาตุพ่อแม่ครูบาอาจารย์มานะครับ ก็จะมี หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับ หลวงปู่เสากันตสีโล หลวงปู่แหวน แล้วก็จะมีของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนที่ทางชมรมเนี่ยได้รับมอบจากทางวัดป่าบ้านตาดได้มาประดิษฐานไว้ให้ ทุกท่านได้กราบไหว้สักการะเพื่อเป็นสิริมงคลในวันขึ้นปีใหม่ด้วยครับ
และโดยเฉพาะที่เชิญชวนท่านทั้งหลายมาร่วมบุญร่วมกุศลสร้างศาลาศึกษาปฏิบัติธรรมเนี่ยมันเป็นการต่อบุญนะคะ เพราะนั้นอย่าลืมนะคะ มาร่วมสร้างศาลาปฏิบัติธรรม เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวร่วมกัน เราจะได้มาเกิดในประเทศไทย เกิดในบวรพุทธศาสนา และได้พบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงทศพิธราชธรรม พระองค์นี้อีก เราจะได้เกิดมาเป็นกัลยาณมิตรกัลยาณธรรมด้วยกันนะคะ